Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ในเรื่องของ การงานการเงินความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครนะคะ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของอดีตของชาวราศีพิจิกก่อนนะคะ ไพ่ในอดีตของชาวราศีพิจิก คุณได้ไพ่ เดี๋ยวขอสับไพ่แบบ ละเอียดละเอียดก่อนนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว ใบแรกในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นก็คือได้ไพ่สามดาบเลยนะคะ มันมีเรื่องของเอ่อ รักสามเศร้าเกิดขึ้นนะในอดีตของชาวราศีพิจิกนะคะ ส่วนไพ่ใบต่อมาก็คือ Third Party รู้สึกว่า คนเก่าๆในอดีตของชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นไปได้ว่า เป็นคนที่อยู่ในแวดวงเอ่อเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ จะเป็น เพื่อนเก่านะคะ เออแล้วก็ กลับมามีความสัมพันธ์แบบ อาจจะเป็นไปในเรื่องของรักสามเศร้า นะ อันนี้มันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ไพ่ใบต่อมาสี่ถ้วยรู้สึกเบื่อหน่ายนะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิก และก็ไพ่ King of Cup นะคะ สำหรับไพ่ทั้งห้าใบนี้นะคะ คือไพ่ในอดีตของชาวราศีพิจิกนะ จากที่ดูดูรวมๆแล้วนะคะ มีชาวราศีพิจิกนะ บางคนนะคะเจ็บปวดเกี่ยวกับในเรื่องของรักสามเศร้านะ มันเป็นความรักที่ต้องมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเลยนะ ในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะตัวคุณดึงมือที่สามเข้ามาเอง หรือตัวคนรักของคุณดึงมือที่สามเข้ามาเองอะไรอย่างนี้นะคะ มันสามารถเป็นได้ทั้งสองกรณีด้วยกันนะ แต่มันมีไพ่ Third Party นั้นมันก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณจะ มีเกณฑ์ได้พูดคุยกันนะกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้แล้วคุณก็ได้เจอได้พูดคุยกับเขาคนนั้นแล้วนะคะหรือมีเกณฑ์ได้มาคบกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเป็นการกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะ จึงให้มีเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นเนาะบางทีคุณอาจจะมีแฟนใหม่แล้ว นะคนรักเก่าก็อาจจะอยากขอกลับมาแล้วคุณก็ อาจจะมีการคบกันแบบลับๆอะไรประมาณนี้นะมันมีรักสามเศร้าจริงๆนะในความสัมพันธ์ครั้งที่แล้วนะคะ ต่อมาคือไพ่สี่ถ้วยนะสำหรับไพ่สี่ถ้วยนะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีพิจิกเองนะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะ ในความสัมพันธ์นะคะในครั้งนี้นะมันมีความรู้สึกว่ามันอีลุงตุงนังนะ เออมันเป็นรักสามเศร้าที่แบบคนกลางลำบากใจที่สุดนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาจึงทำท่าทีแบบเฉยชานะคะอาจจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกใครได้เนาะมันก็ยังมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนนะคะชาวราศีพิจิกกับคนรักอาจจะคบกัน มาระยะเวลานานแล้วอาจจะรู้สึกถึงความรู้สึกเบื่อหน่ายกันได้ง่ายๆนะมันมันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วว่างั้นเหอะเนาะ ก็ขอแนะนำว่าในปัจจุบันนี้นะคะถ้ายังคบกันดีอยู่เนาะก็พยายามประประคับประคองเนาะพยายามที่จะไปเปิดหูเปิดตาไปทำอะไรกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะในสถานที่ใหม่ๆหรือว่าอาจจะไปเที่ยว นะคะเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ ทำให้คุณไม่รู้สึกเบื่อกันและกันนะนะคะนี่คือคำแนะนำจากอาจารย์นะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่หกดาบนะสำหรับไพ่หกดาบเองนั้นนะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีพิจิกเองนะคะ คุณก็จะอารมณ์ประมาณว่า อืม เหมือนเหมือนชาวราศีพิจิกได้เดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอนที่จะไปทำงานนะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ ในอดีตที่ผ่านมาจะได้เดินทางไปนู่นไปนี่หรือบางทีอาจจะย้ายถิ่นฐาน ตามสามีหรือภรรยาไปเพื่อที่จะไปตั้งถิ่นฐานใหม่นะไปสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไพ่ King of Cup นะสำหรับไพ่ King of Cup ในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนตรงๆนะ พูดยังไงรู้สึกยังไงก็พูดตรงๆนะคะบางทีคุณอาจจะชอบใครหรือรักใครคุณก็พยายามที่จะบอกกับเขาตรงๆว่าคุณชอบเขาคุณรู้สึกดีๆกับเขานะคะ ก็ถือได้ว่าในอดีตนั้นชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะปากกับใจตรงกันนะบางทีนะคุณอาจจะพูดตรงเกินไปนะคะอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนรัก หรือคนรอบข้างได้ง่ายๆเนาะอันนี้คือชาวราศีพิจิกนะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยก็แล้วกันนะคะ โอเค ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันให้กับชาวราศีพิจิกนะ ว่าในปัจจุบันนี้ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Third Party อีกแล้วนะ เจ็ดถ้วย ห้าดาบ เก้าถ้วย และก็เก้าเหรียญนะคะ เอ่อในปัจจุบันนี้นะชาวราศีพิจิกได้ไพ่ เอ่อไม่ใช่ไพ่ Major Arcana ทั้งหมดเลยนะนั่นหมายความว่ามันจะมีเรื่องยิบย่อยให้กวนใจชาวราศีพิจิกนิดๆหน่อยๆนะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ Third Party นะขึ้นมาอีกแล้วในส่วนของปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะ จากในอดีตเราก็จับได้ไพ่ใบนี้นะคะนั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับเพื่อนเก่านะหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณนะมีเกณฑ์ที่จะ กลับไปคุยกันหรือกลับไปคบหากันนะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะบางทีคุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงเพื่อนเก่าคนนั้นคนที่เข้าใจคุณที่สุดนะ นะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่จำฝังใจในเรื่องของอดีตนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงคนรักเก่าหรือใครก็ตามเอ่ยถึงชื่อคนรักเก่าชาวราศีพิจิกก็จะเจ็บจี๊ดเข้ามาถึงหัวใจนะชาวราศีพิจิกก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะเศร้าไปอัตโนมัติเลยนะอันนี้คือความรู้สึกของชาวราศีพิจิกนะในช่วงนี้จะเซนซิทีฟในเรื่องของการที่ ใครก็ตามที่จะมาพูดถึงคนเก่าๆของคุณนะไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนที่คุณเคยรัก นะคะ คุณก็จะรู้สึกเศร้าเหงาหงอย ไปในทันทีเลยนะคะ แม้แต่ได้ยินชื่อนี้ก็เศร้าแล้วนะ นะคะเพราะว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะหรือตัวคนรักเก่าของคุณยังคิดถึงคุณอยู่เช่นเดียวกันนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะคิดถึงกันมากนะคะอยากจะกลับมาคบหาดูใจกันนะแล้วชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคบหาดูใจกับ คนรักเก่าด้วยนะคะในช่วงนี้ แต่ถ้าชาวราศีพิจิกมีแฟนใหม่แล้วมันก็จะอาจจะเป็นในเรื่องของ รักสามเศร้าได้ง่ายๆนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของรักสามเศร้าด้วยเนาะ ถ้าตัวเองมีแฟนใหม่แล้วเนาะ ถ้าเกณฑ์ที่จะ แฟนเก่าจะกลับเข้ามานี่ก็จะยุ่งยากอีลุงตุงนางอยู่พอสมควรนะคะ ต่อมา คือไพ่เจ็ดถ้วยนะ สำหรับสำหรับไพ่เจ็ดถ้วยนี่นะเป็นไพ่แห่งความรู้สึกนะ ความรู้สึกของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เป็นคนที่จินตนาการสูงนะ บางทีก็เพ้อฝัน บางทีก็นอนหลับแล้วก็ฝันถึงแฟนเก่าบ่อยๆนะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หรือตัวแฟนเก่าชาวราศีพิจิกฝันถึงชาวราศีพิจิกบ่อยๆในช่วงนี้นะคะ หรือเพ้อลำพัน ถึงคุณบ่อยๆ อย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นถึง ความที่ยังมีความรู้สึกเพ้อฝัน ยังฝัน ยังคิดถึงคนคนนั้นอยู่ อารมณ์ประมาณนั้นนะ มันเหมือนมันไม่ค่อยได้อยู่กับ เรื่องจริง ไม่ได้อยู่กับโลกของความเป็นจริงเท่าไหร่นะ ติดอยู่กับโลกแห่งความฝันนะ บางทีก็อาจจะติดอยู่ในโลกแห่งความ เขาเรียกว่าอะไร อดีตนะ อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะ ขอให้คุณ ออยู่ในโลกของความจริงก็แล้วกันเนาะนะ บางทีชาวราศีพิจิกในช่วงนี้จะมีความทะเยอทะยานนะ อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีคนรักที่ดี อยากจะมีเขาเรียกอะไร ทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องรถ ที่ดินอะไรต่างๆนะ นี่คือความฝัน อย่างหนึ่งของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะ คือมันเป็นการวางแผนไว้แล้วว่าอยากจะมีนั่นมีนี่บางคนก็วางแผนอนาคตร่วมกันกับคนรักเรียบร้อยแล้วนะ นะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่คบกันมานานก็ตาม แต่วางแผนไปถึงอนาคตร่วมกันแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ การวางแผนก่อนจะทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตเนาะ ส่วนไพ่ใบต่อมานะคะ คือไพ่ห้าดาบ คุณยังเป็นคนหัวแข็งอยู่นะ สำหรับชาวราศีพิจิกกับคนรักนะ บางทีก็พยายามที่จะเอาชนะ กันนะ มีคนคุณเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะ ชาวราศีพิจิกในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ จะไม่เป็นคนที่ยอมใครง่ายๆนะคะ บางทีนะ ถ้าทะเลาะกันหรืออะไรกับคนรักนะ ชาวราศีพิจิกก็จะไม่ยอมลงง่ายๆนะ บางทีก็อาจจะออกท่าทีแบบประชดนะ ประชดเพื่อที่จะอยากจะเอาชนะประมาณนั้นนะคะ ในช่วงนี้ถ้าจะเป็นการไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็ขอให้พูดคุยกันนะ อย่าใช้ความหัวแข็ง อย่าใช้ความอยากเอาชนะกัน มัน มันไม่มีประโยชน์หรอกนะคะ สำหรับความรักแล้วมันไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะ ความรักคือความเข้าใจนะคะ อันนี้คือเป็นคำแนะนำจากอาจารย์เนาะ โอเคไพ่ใบต่อมาคือไพ่เก้าถ้วยนะคะสำหรับไพ่เก้าถ้วยนั้นนะมัน แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีพิจิกเองนั้นนะมีความมั่นอกมั่นใจนะ ในความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าครั้งนี้นะคะความรักของคุณ จะเป็นยังไงก็ตามคุณมั่นใจในตัวของคนรักของคุณมากนะคะหรือคนรักมั่นใจในตัวชาวราศีพิจิก มาก อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่มั่นใจในตัวของคนรักมากๆนะคะ และก็ ราศีพิจิกเองก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะเซลล์จัดนะในช่วงนี้นะ มีความมั่นใจว่าตัวเองจะสามารถทำได้มีความมั่นใจว่าตัวเองจะสามารถเอาชนะใจคนที่ตัวเองไปจีบได้ อารมณ์ประมาณนั้นนะมีความมั่นใจมากนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ต่อมาคือเก้าเหรียญนะสำหรับไพ่เก้าเหรียญนะมันคือความรู้สึกที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีพิจิกเองนั้นนะ ในช่วงนี้ถ้าใครยังโสดนะคะแต่คุณยังมีหน้าที่การงานนะ มีหน้ามีตาทางสังคมนะ คุณอาจจะบอกกับคนทั่วๆไปนะว่าคุณ ไม่เป็นไรหรอกขอแค่ให้มีเงินขอแค่ให้มีเขาเรียกว่าอะไร มีฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานดีแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วฉันไม่จำเป็นต้องมีความรัก อันนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะบอกคนทั่วๆไปแบบนั้นนะคะแต่ว่ากลับมาบ้านนะกลับมาอยู่กับตัวเองรู้สึกเหงานะบางทีก็อยากจะ ต้องการใครสักคนที่มาเข้าใจชาวราศีพิจิกอันนี้คือความรู้สึกในใจลึกๆของชาวราศีพิจิกนะ อาจารย์ได้อ่านไพ่ความในใจของชาวราศีพิจิกนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะถ้าใครยังเป็นโสดอยู่ นะแต่ยังปากแข็งอยู่ว่าไม่เป็นไรขอแค่มีเงินฉันก็มีความสุขแล้วไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องมีความรักอะไรประมาณนี้นะ ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันซะด้วย <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในส่วนของอนาคตให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ อนาคตนั้นชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Empress Knight of Wands เจ็ดดาบ Eight of Pentacles Strength นะ เอ่อสำหรับไพ่ในอนาคตของชาวราศีพิจิกนะคะ คือจับได้ไพ่ Major Arcana ตั้งสี่ใบนะ คือมาดูในส่วนของไพ่ใบแรก คือไพ่ The Empress นะ ไพ่ The Empress แสดงให้เห็นว่าชาวราศีพิจิกในอนาคตนี้นะ มันมีผลถึง สาม เดือนด้วยกันนะ เดือนมกรากุมภาแล้วก็มีนาเนาะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะ บางคนอาจจะมีครอบครัวแต่งงานแล้วนะ มาอาจจะ รอเพื่อที่จะมีข่าวดีว่าเมื่อไหร่จะมีลูกสักที เมื่อไหร่จะตั้งครรภ์สักที คุณมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะมีการตั้งครรภ์นะคะ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะ ในชีวิตของคุณนะ จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นเนาะ อาจจะมีตัวน้อยๆมาให้คอยชื่นชมหัวใจนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะคะ แล้วในช่วงนี้นะ ชาวราศีพิจิกก็จะมีความเป็นแม่หรือมีความเป็นพ่อสูงมากนะ อ่าไม่ว่าจะคนรักคุณจะทำอะไรคุณก็พยายามที่จะแนะนำพยายามที่จะเขาเรียกบางทีคุณอาจจะจู้จี้จุกจิกกับคนรักของคุณด้วยซ้ำเนาะ นะคะ อ่าก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยเนาะบางทีก็บางคนอาจจะไม่ชอบความจู้จี้จุกจิกจากคนรักมากเกินไปเนาะ นะคะแต่ว่าคุณจะมีมากเป็นพิเศษนะ ในอนาคตนี้นะคะมีความเป็นพ่อหรือว่ามีความเป็นแม่สูงนั่นเองนะคะ ต่อมาคือไพ่ Knight of Wands นะสำหรับไพ่ Knight of Wands สำหรับคนที่จะต้องมีการเดินทางนะคะบ่อยๆนะคะในช่วงนี้นะไม่ค่อยได้ทำงานอยู่กับที่นะจะต้องมีการ เดินทางโดยใช้รถใช้ถนนนะคะในช่วงนี้นะคะมันมีการเดินทางเกิดขึ้นในสายงานของคุณนะบางทีอาจจะไปออกพื้นที่ นะบางทีอาจจะไปทำกิจกรรมร่วมกันหรือไปสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะชาวราศีพิจิกในช่วงนี้จะได้เดินทางบ่อยๆนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ การทำงานของคุณนะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานดีมากนะชาวราศีพิจิกนะคะอืมแล้วก็ชีพจรลงเท้าด้วยว่างั้นเถอะนะ โอเคไพ่ใบต่อมาคือไพ่เจ็ดดาบนะคะสำหรับไพ่เจ็ดดาบนะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีเกณฑ์จะได้เจอกับคนที่ต่อหน้าเนี่ยดีดีนะคะแต่ลับหลังเนี่ยร้ายกาจนะสำหรับคนคนนี้นะพูดได้ง่ายว่าเป็นไพ่แห่งกะล่อนปิ้นป้อนตอแหล มาครบเลยนะสำหรับไพ่เจ็ดดาบนะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะแล้วมันมีมันเป็นไพ่แห่งการลักลอบด้วยนะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการขโมยผลงานด้วยเช่นเดียวกันอาจจะโดน เพื่อนที่ทำงานนี่นินทาได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนินทาลับหลังบางทีต่อหน้าอาจจะพูดดีกับเราอะไรประมาณนี้นะคะอ่า แล้วก็ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะมีความสัมพันธ์แบบลับๆอาจจะหลบๆซ่อนๆนะคะในการคบหาดูใจ กับอีกคนหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะที่มีการลักลอบแอบคบหากันแบบลับๆไม่อยากให้ คนรักของตัวเองรู้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอันนี้คือความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่เป็นแบบนี้นะคะเป็นการทำอะไรแบบลับๆล่อๆว่างั้นเหอะไม่ค่อยถูกต้องนะ ไม่ค่อยอยู่ในศีลในธรรมเท่าไหร่นะ ต่อมาคือ Eight of Pentacles นะคะ สำหรับไพ่ Eight of Pentacles เองนั้นนะคะคือมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีพิจิกมีความโชคดีนะในเรื่องการเงินในช่วงนี้นะถ้าคุณเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไรได้โชคได้ลาภในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนนะ เงินก้อนนี้บางทีคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่ได้ตั้งใจไว้นะ คุณอาจจะได้มันมานะบางทีอาจจะมีคนมาใช้หนี้คุณอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวแต่ก่อนคุณทวงเช้าทวงเย็นทวงเท่าไหร่ก็ทวงจนขี้เกียจทวงแล้วนะมันมีเกณฑ์ว่าเขาจะเอาเงินมาคืนคุณนะคะ หรือสิ่งของที่คุณทำหล่นหายคุณอาจจะได้เจอ นะอาจจะเจอโดยบังเอิญหรือใครเจ็บได้เก็บได้ประมาณนั้นนะคะมันมีเกณฑ์เป็นแบบนั้นด้วยนะคะคุณมีความโชคดีมากนะในเรื่องการเงินนะบอกไว้เลยสิ้นสิ้นเดือนธันวาถึงมกราเนี่ย ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนนะคะสมใจนะโชคลาภก็ดีนะคะ ต่อมาคือไพ่สเตนนะคะสำหรับไพ่สเตนเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ มีชาวราศีพิจิกนะคะไม่น้อยเลยนะคะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า แล้วชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าอ่อนนอกแต่แข็งในนะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนประนีประนอมนะ นะคะถ้าชาวราศีพิจิกนะคะเป็นผู้หญิงก็จะข่มแฟนหน่อยนะในช่วงนี้นะคะไม่ใช่ข่มแบบจู้จี้จุกจิกนะแต่ข่มด้วยบารมีของผู้หญิงที่แบบ มันเป็นบารมีของคนที่น่าเกรงขามนะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะอาอารมณ์ประมาณนั้นนะคะต่อมาเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ สรุปไพ่นะ ขอสับไพ่ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ คุณเดินหันหลังให้กับใครหรือใครเดินหันหลังให้กับคุณหรือเปล่า และก็ได้ไพ่เจ็ดเหรียญต่อมาด้วย Queen of Wands นะ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะ คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งก็แล้วกันนะคะที่พยายามเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อาจจะกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น กลับมาโฟกัสความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยมองเห็นคุณค่าความรักของ เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งที่เคยทุ่มเทให้ประมาณนี้นะคะ เขาจึง หันหลังแล้วกลับมารักตัวเองแล้วนะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาแบบ มายุ่งย่างยุ่งเกี่ยวอะไรคุณแล้วนะ แต่ก่อนเขาอาจจะ ทุ่มเทเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษนะ แต่คุณไม่ได้เห็นคุณงามความดีหรือไม่ได้เห็นแม้แต่น้ำใจ ที่เขาเคยทำให้คุณนะ เขาจึง อืม ฉันกลับมารักตัวเองก็ได้นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่เป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาคือไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์เก่งมากนะคะ และเป็นคนที่รอบคอบมากนะ ในการใช้ชีวิตคุณก็เป็นคนที่ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะ ชาวราศีพิจิกในอนาคตนี่ก็เป็นเรื่องดีๆ เช่นเดียวกัน จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลัง ในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกัน จะทำอะไรจะใช้จ่ายแต่ละทีคุณจะต้องมีการพินิจพิจารณาให้รอบคอบว่าเงินแต่ละบาทที่คุณจะใช้นั้นมันคุ้มค่าหรือเปล่าเนาะ มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า นี่คือลักษณะของชาวราศีพิจิกนะ ในช่วงอนาคตนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณก็ประเมินอยู่ ประเมินสถานการณ์ว่าคนคนนี้จะสามารถเข้ากับคุณได้ไหมนะคะ สามารถอยู่ร่วมกันกับคุณได้ไหม มองไปถึงอนาคตร่วมกันนะ คุณไม่ได้มองแค่วันพรุ่งนี้หรือวัน สองสามวัน คุณมองไปถึงอนาคต ปีสองปีข้างหน้า หรือเป็นสิบสิบปีด้วยซ้ำไปกับคนคนนี้นะ กว่าคุณจะคบใครได้นั้นก็ยากนะคะ อืม ต่อมาคือ Queen of Wands นะคะ สำหรับไพ่ Queen of Wands นั้นคือ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ประนีประนอมนะ คุณอยู่ในสายตาของเขานะนะคะ เขาเห็นถึงศักยภาพในการทำงานของคุณนะ ในช่วงนี้นะ คุณมีอะไรคุณสามารถไปปรึกษากับเขาได้นะคะ โดยที่ มีเรื่องอะไรก็ตามเขาสามารถให้คำแนะนำที่ดีกับคุณได้นะ เขาเป็นเจ้านายที่เป็นเพศหญิงนะ เขาเป็นคนที่มีความเมตตาและดูใจดีนะ เป็นคนใจเย็นด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครได้ไพ่พลังงานบวกนะคะ ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจ ส่วนไพ่ไหนเป็นพลังงานลบนะ ก็เก็บไว้เป็นคำเตือน ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจมากนักนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ Golden Angel ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ